ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียส อ่านก็แค่อ่านแค่นั้นแหละนะครับข้ามไป ข้ามไป อย่าไปซีเรียส เนี่ยเห็นไหมอย่างนุกไลฟ์นุกไม่ได้สนใจนะ คุณจะพิมพ์มาเป็นร้อยข้อความผมไม่สนใจข้อความคุณครับ ผมอ่านข้อความคนที่รักผมครับ คนรักผมหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันคนเนี่ย คุณแค่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวคุณแค่ขี้มาติวอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องอ่านข้อความคุณ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจข้อความ มาล็อกก็แก๊กของคุณ คุณไม่ต้องมาปั่นผมไม่เสียเวลาหรอกเพราะว่าพวกคุณนี่แหละทำให้ผมผมเข้มแข็งขึ้นถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาปั่น ก่อนหน้านี้นุกเครียดกับคอมเมนต์มาก คอมเมนต์ ทุกคนชม สมมติมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คอมเมนต์ทุกคนชม หนึ่งพันเก้าสิบ คอมเมนต์แต่มีแค่สิบคอมเมนต์ที่เขามาด่าเราแล้วเขามาว่าเราอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งเขาไม่ชอบในตัวเราอยู่แล้ว และแต่ก่อนนั้นแต่ก่อนนุกนุกรู้สึกเสียใจที่มากที่แบบว่าทำไมน้องไปโฟกัสไอ้สิบคนนั้นทำไมไม่โฟกัส หนึ่งพันเก้าสิบ คนที่รักน้องอะไรเงี้ย รู้สึกเสียใจแทนพี่พี FC ตอนนั้นตอนนั้นยังคิดไม่ได้ไง นั่นแหละเนี่ยตอนนี้คนคนรักเรามากเลย แล้วนุกก็เลยที่นุกโพสให้ผัดไทยไม่ได้โพสเอากระแสหรือไม่ได้โพสอะไรทั้งสิ้นก็ผ่านมาแล้วเราเคยผ่านอย่างน้อยเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก แล้วเราก็ไม่ได้เป็นพี่ชายที่ดีเลิศเลิศหรูอลังการอะไรทั้งสิ้น แต่เราแต่เราก็เคยผ่านมามาก่อนน้องอ่ะเออว่ามันมันพอจะเป็นงี้นะมันเป็นงี้นะน้องควรที่จะจัดการกับหัวใจน้องยังไงควรที่จะกับจัดการกับอารมณ์น้องยังไง คือถ้าเราโฟกัสเราก็เป็นบ้าตายพอดี สุดสีเหตุงานสุดสีร้องเพลงจำเนื้อเพลงจำบท เวลาเล่นละคร เวลาเล่นหนังจะเป็นบ้าตายพอดีจำบ่ได้ ไม่จำเป็นครับ พวกคุณไม่ต้องปั่นผมไม่เสียเวลาหรอกผมไม่ผมไม่ได้ให้ให้ให้ค่าพวกคุณขนาดนั้น ใช่ผมก็คนที่รักเราก็เลยอยากจะให้ผัดไทยมันเข้มแข็ง อย่างเวลาไปงานเนี้ยไปเจอหรือว่าอยู่ออฟฟิศเนี้ยเจอกับผัดไทยเจอกับแม่เจอกับแม่หน่องแม่ผัดไทย แม่ก็จะมาพูดต่อน้องโดนดราม่าอีกแล้วนุก เนี่ย น้องน้องโดนด่าอีกแล้วอะไรเงี้ย นุกนุกพูดคำเดียวนะแม่ไอ้นุกพูดคำเดียวนะแม่อย่าไปสนใจไม่ต้องไปให้ค่า แม่ลองย้อนกลับไปดูว่าคนชมลูกสาวแม่คนชมผัดไทยเยอะขนาดไหน อืม มันเป็นน้องที่น่ารักผัดไทยมันเป็นน้องที่เก่งมาก เรื่องร้องเพลงไม่ต้องพูดถึงอ่ะเขาสายประกวดอยู่แล้วอะไรเงี้ย เก่งที่สุดครับขอบคุณครับ เก่งเพราะมีพี่ๆนี่แหละเก่งเพราะมีพี่ๆที่แบบ รักในในในตัวในความที่เป็นนุกธนดล รักในความที่เป็นตัวตนที่เป็นนุกคนที่ดื้อๆคนที่หยาบๆจังไล่เบา บอกจังสี่จังสี่นะ เก่งเพราะมีพี่ๆนี่แหละ คอยให้กำลังใจคอยทุกๆอย่างในวันที่อ่อนแอ แต่ต่อจากนี้น้อยที่จะเห็น คนที่ชื่อนุกธนดลอ่อนแอ คุณจำไว้เลยแอคปั่น คุณจะไม่เห็นผมใน ในในครั้งที่ผมอ่อนแอ คุณครับ เก่งที่สุดสุดยอดมาก ไม่ต้องไปด่าเขาหรอกไม่ต้องไปด่าเขา ไม่ต้องไปด่าเอ่อคำแรงๆใส่เขาไม่ต้องไปด่าเขาปล่อยเขาไป ให้เขาไปตามทางเขา เนี่ยอย่างนุ๊กเนี่ยมาดูปลา ดูปลายัง มีความสุขกว่าเยอะเลย